Hello สวัสดีครับ ที่นี่เป็นหมู่บ้านตะโลใสนะครับ ที่ถูกก่อตั้งมาเมื่อประมาณ150 ปีก่อนนะครับ เดิมชื่อหมู่บ้านโคกรักนะครับ แต่ตอนนี้ถูกเปลี่ยนชื่อมาเป็นหมู่บ้านตะโลใสแล้วนะครับ ตามตะไคร่น้ำนะครับ ที่ขึ้นอยู่อย่างชุกชุมนะครับ หนาแน่นนะครับบริเวณบ้านอ่าวนุ่นนะครับ ตามภาษาบาลายูนะครับ ชื่อตะไคร่น้ำนะครับเลยถูกเปลี่ยนมาเป็นชื่อตะโลใสนะครับในปัจจุบันนะครับ นี่ก็คือบ้านตะโลใสนะครับ ปากน้ำละงูสตูลนะครับ ได้กลับมาเจอกับผมได้ใหม่ในโอกาสข้างหน้าผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ Say hello นะครับ ก็ ขอขอบคุณครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ Hello สวัสดีครับ